ล็อกคิวไว้เลยค่ะ ปักหมุดรอเลยนะคะ เรามีนัดกันกับมาร์คต้วนนะคะคุณผู้ชม ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลา ยี่สิบ นาฬิกานะคะ ซึ่งจะตรงกับเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ ตามเวลาไทยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ สำหรับแฟนๆนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะกับ Chat with Mark ค่ะ ไปดูทางฝั่งจินยองนะคะ วันนี้ค่ะมาเซอร์ไพรส์อากาเซ่นะคะ ให้หายคิดถึงกันนะคะ กับการอัปเดตภาพถ่ายนิตยสารซิงเกิลนะคะ ลงใน อินสตาแกรม นะคะ และในรอบ สอง เดือนด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ไปกด love แบบรัวให้หายคิดถึงกันได้นะคะ และวันนี้ค่ะเรามีบทสัมภาษณ์ของจินยองนะคะ กับทางนิตยสารซิงเกิลค่ะ จินยองค่ะเล่าถึงสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนๆ ผมมักจะทำงานเพลงก็ตารางงานผมจะยุ่งมากก็ตาม แต่ก็สำหรับแฟนๆที่คิดถึงผมในฐานะนักร้อง ดนตรีและการแสดงมีสิ่งเหมือนกัน ผมอยากจะทำให้ดีทั้งสองอย่าง ดนตรีที่ผมสามารถใส่ความในใจเหมือนเป็นไดอารี่ และการแสดงที่ผมสามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกไป และแฟนๆค่ะคิดถึงแค่ไหนถามใจเธอดูนะคะ ก็ติดเทรนด์ Twitter ค่ะคุณผู้ชมใน แฮชแท็ก จินยองนะคะ ติดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ และวันนี้ก็ยังติดเทรนด์อยู่ค่ะคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆนะคะ ต่อเนื่องเลยค่ะกับ เจ บี นะคะ มองแค่ข้างหลังก็รู้แล้วว่าหล่อนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ เจ บี ค่ะ อัพ Instagram นะคะ แล้วก็แท็กไปหาทางด้านของ Acne Studio ด้วยนะคะ บอกเลยว่าลุคนี้ เจ บี คือแบบ มาเรียบๆนะคะ แต่ว่าไทยแฟนสุดๆค่ะคุณผู้ชม แต่จะไทยแฟนแค่ไหนนะคะ สุดท้าย เจ บี ก็ให้เป็นได้แค่เพื่อนค่ะคุณผู้ชม ปาดน้ำตา ไปต่อกันที่ยุกยอมค่ะวันนี้นะคะ ยุกยอมค่ะมาอัพ Instagram ด้วยเช่นกันนะคะ กับรูปนี้ค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ตายเรียบค่ะ หล่อมากนะคะ น้องมาในลุคแบบนิ่งๆขรึมๆนะ แต่หล่อมากจริงๆนะคะคุณผู้ชม โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เราขอเมาส์มอยเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม หากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วย แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า